วันนี้เราจะมา วันนี้เราจะมาดูที่ช่องเรา ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ ไม่ใช่ช่องเราเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่ใช่ช่องเรา ไปที่ช่องเรา เลื่อนมาที่ติดตาม อันรองสุดท้าย แล้วก็เลื่อนหาช่องผม มันสว่างมาก เดี๋ยวจะหาแป๊บนึง กล้องมันอาจจะสั่นนิดนึง พอดีเจ็บขา ถ้าเป็นสีแดงๆน่ะใช่เลย ช่องผมเป็นธงโซเวียต ถ้าใครถามเป็นธงแดงๆอะไร ธงโซเวียตนะครับ ธงแดงๆน่ะ ธงของสหภาพโซเวียต นี่มันมีสองช่อง สองช่อง ไม่ใช่สองช่อง สองช่อง ที่ชื่อว่า CCCP ไทยทีวี CCCP ไทย และ CCCP ไทยทีวี นี่คลิปผม เพิ่งลงล่าสุดเลยใครยังไม่ได้ไปดูไปดูด้วย โอ้ เสียงดังมาก แค่นี้ก็พอ เป็นคลิปเกี่ยวกับ Minecraft นะ โอเค พอแค่นี้ดีกว่า ผมตีหมูด้วยนะ ผมตีหมูด้วยเดี๋ยวขอตัดแป๊บ โอเคมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงไปใส่หน้ากากแป๊บ โอเคมาแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ มันไฟล์คลิปหน่อย ไปดูไฟล์คลิปกัน
ตื่นเบิดเว้ย ออกมาแต่หึงยามใดเดี๋ยวนี้
ก็นั่นแหละ พอดีว่าผมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็เกิดที่นี่ เพราะฉะนั้นผมพูดภาษาอีสานเป็น อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดคุณได้ยินภาษาอีสานไม่เป็นไร เพราะผมอยู่ที่จัง เพราะผมอยู่ที่ภาคอีสาน โอเค นะ